คุณผู้ชมเราต้องชวนวิเคราะห์กันต่อในพื้นที่ภาคใต้เพราะว่าเราเคยคุยกันต่อเนื่องหลายครั้งว่านี่เป็นภูมิภาคการเมืองที่ไม่ได้มีใครยึดครองเป็นกิจจลักษณะอีกแล้วหมดยุคที่ประชาธิปัตย์ส่งเสาไฟฟ้าลงก็ได้แล้วล่ะไม่มียุคแบบนั้นอีกแล้วครั้งหน้าคนที่ได้อันดับหนึ่งอาจจะเป็นภูมิใจไทยก็ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกวาดเรียบทุกเขตในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้ภูมิทัศน์การเมืองในพื้นที่ภาคใต้เปลี่ยนไปขนาดไหนเราพูดคุยกับอาจารย์เอกรินทร์ ต่วนศิรินะครับอาจารย์เป็นนักรัฐศาสตร์จากมอ.ปัตตานีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์ฟังเบื้องต้นที่เราได้พูดคุยกันตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็ดูจะว่าเลือดไหลคือตอนนี้ผมว่าไส้ไหลแล้วนะเพราะว่าบิ๊กไปเยอะเลยอาจารย์เอาที่ประชาธิปัตย์ก่อนว่าตอนนี้สถานการณ์เขาย่ำแย่ขนาดไหนหรือว่านี่เป็นโอกาสดีในการถ่ายเลือดและเขาจะไปได้ไกลขนาดไหนครับ
ผมอยากจะพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์หลังจากมีหัวหน้าพรรคคนที่10นะครับ ผมคิดว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ระยะเปลี่ยนผ่านของพรรคประชาธิปัตย์แต่จะเปลี่ยนผ่านไป ลักษณะแบบไหนเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์การเมืองที่เหลืออีก88วันเนี่ย ก็จะเป็นตัวบ่งบอกทิศทางได้นะครับแต่ทิศทางแน่ๆที่เกิดขึ้นแล้วก็คือการที่คุณเฉลิมชัยอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่9เนี่ยฮะที่ได้ลาออกไปแล้วก็กลับอย่างที่พี่ประจักษ์ได้ วิเคราะห์ไว้ในช่วงเบื้องต้นนะครับว่าจะนำเพื่อนสสที่อยู่ด้วยเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็เห็นรายชื่ออยู่แล้วว่าจะอยู่ประมาณสัก12คนที่ออกไปแต่จะไปอยู่พรรคใดเนี่ยไอเนี่ยผมคิดว่าคนที่ประเมินกันสถานการณ์ก็คือ น่าจะไปอยู่พรรคกล้าธรรมนะครับในเบื้องต้นฉะนั้นเองที่พูดแบบนี้ก็หมายความว่าก็จะมีผลต่อพรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอนใน สมรภูมิการเลือกตั้ง ข้างหน้านะครับที่จะเกิดขึ้นเดือนมีนาคมฉะนั้นเอง การที่คุณเฉลิมชัยได้ออกไปเนี่ยส่งผลต่อสสเขตนะครับที่มีอยู่แล้วอย่างเช่นกรณีในทางใต้ก่อนนะครับกรณีจังหวัดสงขลาเนี่ยฮะก็ถ้าได้คุณเดชอิศไปและสสใต้อีกสัก5คนนะครับที่คาดว่าที่จะไปกับ คุณเฉลิมชัยเนี่ยฮะโดยที่นำโดยคุณเดชอิศเนี่ยที่ไปประกบไปด้วยเนี่ยผมคิดว่านี่ก็จะส่งผลต่อ พรรคประชาธิปัตย์ในสสเขตในภาคใต้นะครับฉะนั้นเองกลับมาคำถามใหญ่ก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับตอนนี้ก็คือ นอกจากการที่เราพูดถึงการเปลี่ยนผ่านเนี่ยฮะอย่างที่เราได้ทราบกัน
ครับ
อย่างชัดเจนแล้วว่าการที่คุณอภิสิทธิ์กลับมาครั้งนี้เนี่ยฮะ การทำการเมืองของคุณอภิสิทธิ์นะครับก็เป็นรูปแบบที่ผมอยากจะเรียกว่า เพื่อที่จะมาล้างไพ่นะครับจากภาพการร่วมรัฐบาลเมื่อสมัยของคุณประยุทธ์นะครับ แล้วก็ รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจนรวมถึงรัฐบาลปัจจุบันของคุณอนุทินเนี่ยหมายความว่า จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถูกตั้งคำถามมาโดยตลอด หลังจากการเลือกตั้ง2ครั้งที่ผ่านมาการเข้าร่วมไม่เข้าร่วมกับรัฐบาลและก็จำนวนสสที่ลดลงอยู่เรื่อยๆนะครับนั่นก็หมายความว่าสสเขตเนี่ยฮะถ้าเราพูดถึงณปัจจุบันเนี่ยฮะผมคิดว่าแทบที่จะยากมากตอนนี้ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะสามารถจะชนะในสมรภูมิในทางการเมืองโดยเฉพาะการได้มาซึ่งสสเขตซึ่งจะมี400ที่นั่งนะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยฮะตอนนี้เนี่ยผมแทบที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับว่า เป็นโอกาสที่ ให้ประชาธิปัตย์เนี่ยฮะจะต้องแสดงวิสัยทัศน์และก็แสดงจุดยืนแบบใหม่ท่ามกลาง ผมอยากจะเรียกว่าท่ามกลาง สมรภูมิที่อุดมการณ์ทางการเมืองในชุดต่างๆเนี่ยได้ยึดกุมอยู่แล้วคำถามคือประชาธิปัตย์จะเสนอขายไอเดียต่อ voter ยังไงต่อคนที่จะโหวตพรรคประชาธิปัตย์ว่าทำไมต้องเลือกพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าโจทย์ใหญ่สำคัญที่เหลือเวลา80กว่าวันเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์จะต้องพูดเรื่องนี้ ให้ชัดเจนว่าตัวเองจะอยู่อย่างไรและก็ จะมีอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างไรในอนาคตนะครับผม
ครับ
อาจารย์คะแล้วอย่างนี้ถ้าคุณเฉลิมชัยเนี่ยไปอยู่ที่พรรคกล้าธรรมแล้วเนี่ยสนามเลือกตั้ง ภาคใต้ของพรรคกล้าธรรมนี่จะได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์ประเมินยังไงอะคะ
ผมคิดว่าอยากจะชี้ให้เห็นอย่างนี้ก่อนนะครับภาคใต้เนี่ยในรอบหน้าเนี่ยจากข้อมูลกกต.ก็จะเหลือ59ที่นั่งจาก60ที่นั่งนะครับตอนนี้ถ้าเราเห็นจากการที่คุณเฉลิมชัยแล้วก็ได้ เอาตัวเองออกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มีหลายคนที่ย้ายไปด้วยเนี่ยผมอยากจะชี้ให้เห็นอย่างนี้นะครับจาก59เขตเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะตั้งแต่เราเห็นการ บ้านใหญ่อย่างเช่นกรณีตังเนี่ยนะครับอย่างชัดเจนมากเลยก็คืออยู่กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่า ฝั่งพูดกันแบบสามส่วนนะครับฝั่งอันดามันทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยแข็งแรงมากนะครับไล่มาตั้งแต่ ผมอยากจะพูดถึงไล่ตั้งแต่ ระนองลงมาเลยนะครับพังงานะครับแล้วก็กระบี่ภูเก็ตเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นแข็งแรงมากสำหรับพรรคภูมิใจไทยผมก็เพิ่งไปลงพื้นที่ที่ภูเก็ตมานะครับก็เห็นถึงการปรับกลยุทธ์เพื่อจะสู้กับ
อืม
สีส้มนะครับที่ผ่านมาที่ได้ภูเก็ต3เขตทั้งเกาะนะครับส่วนฝั่งอ่าวไทยเนี่ยฮะการที่ได้คุณ เดช การที่ได้คุณ ผมอยากเรียกอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เก่านะครับคุณนิพนธ์นะครับได้ไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีกำลังแข็งแรง เดิมอยู่อีกนะครับบวกกับที่มีสสเดิมอยู่แล้วฉะนั้นเองผนวกกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับก็หลายคนก็ทยอยออกจากพรรคประชาธิปัตย์พูดกันแบบตรงไปตรงมาตอนนี้สมองภาคใต้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแทบที่จะถือว่าเป็นตัวเลือกที่คาดว่าอันดับ3ซะด้วยซ้ำ
อ๋อ
อันดับ1อันดับ2เนี่ยผมคิดว่าชิงกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรมนะครับที่ได้ตัวผู้เล่นทางการเมืองที่
ครับ
มีเขาเรียกว่ามีทั้ง ทรัพยากรเยอะที่อยู่ในมือนะครับเข้าไป อยู่ในพรรคฉะนั้นเองในภาคใต้เองเนี่ยผมว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ง่ายนะครับใน 59 เขตเนี่ยครับไม่คิดว่า
ครับ
จะสามารถที่จะ มากกว่า1ใน3ก็คือยังคงได้20ที่นั่งเนี่ยผมว่ายากมากๆยกเว้นจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อาจจะมีสัก4เขต 3-4 เขตที่ยังพอที่จะพอรักษาได้นะครับก็คือว่า คุณชัยชนะเองเนี่ยครับตระกูลเดชเดโชเองเนี่ยก็ผมคิดว่าก็มีสัก 2-3 เขตที่ยังครองอยู่ได้แต่ที่อื่นๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยากมากแม้กระทั่งการเปิดตัวล่าสุดที่เข้าไปอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้ผู้เล่นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมัน อยากจะพูดว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยไม่ได้เป็นเบอร์อันดับต้นๆอีกต่อไปแล้วนะครับฉะนั้นเองพูดนะตรงนี้คือภาคใต้เนี่ยผมว่าสำหรับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยฮะอาจจะต้องใช้เวลานะครับในการที่จะต้องรื้อฟื้นยกเว้นแต่ว่าอย่างที่พี่ประจักษ์ได้พูด เมื่อกี้นะครับได้วิเคราะห์
ครับ
อย่างเช่นมีสถานการณ์พิเศษเกิดขึ้นสถานการณ์พิเศษอะไรนะครับตอนนี้ผมคิดว่าอยาก จะแลกเปลี่ยนแล้วก็อยากให้ผู้ชมเนี่ยคิดไปด้วยในตัวนะครับกรณีของที่การเมืองเรื่องของทุนสีเทาเองก็ตามนะครับหรือว่าเราพูดถึงเรื่องสแกมเมอร์ที่นักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยครับถ้าเรื่องนี้ใน 80 วันเนี่ยได้ถูกขยายและก็เชื่อมโยงกับนักการเมือง ได้แล้วก็ให้ประชาชนได้เห็นเนี่ยก็เกิดอาจจะเกิดความพลิกก็ได้นะครับพลิกหมายความว่า ถ้าพรรคบางพรรคเนี่ยครับถูก เปิดโปงเรื่องนี้มากขึ้นนะครับก็จะทำให้ คะแนนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกลับมาได้แต่พรรคประชาธิปัตย์ก็คะแนนก็อย่าลืมว่าส่วนหนึ่งก็คือพรรคประชาชน
ครับ
ที่ได้ popular vote อยู่ในภาคใต้เนี่ยคือในบัญชีรายชื่อเนี่ยครับ
อาจารย์ขออภัยครับ กำลังจะชวนคุยถึงพรรคประชาชนต่อเลยเดี๋ยวขอแทรกให้อาจารย์อภิวิเคราะห์ต่อพรรคประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการแบ่งเค้กภาคใต้เลยเหรอครับรอบหน้า
ครับ ผมคิดว่าพรรคประชาชนณปัจจุบันสสเขตนะครับทั้ง 59 เขตเนี่ยผมก็ที่จะพูดได้เนี่ยอย่างตรงไปตรงมานะครับก็คือเขตเมือง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเขต1เขต2กรณีสงขลาเนี่ยเขต1เขต2ที่เราดูจากคะแนนปี66เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาได้การรักษาแชมป์ใน เกาะภูเก็ตนะครับ3เขตเนี่ยผมไปลงพื้นที่มาผมเห็นก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะพรรคภูมิใจไทยก็เตรียมตัวมาอย่างดีตั้งแต่เลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมานะครับแล้วก็พรรคประชาชนเองเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้กำลังเผชิญ
ครับ
สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการคัดสรรนะครับ บุคลากรโดยเฉพาะลงสสเขตเนี่ยครับ ให้ มีคุณภาพมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญผมคิดว่าในเฉพาะในภาคใต้เนี่ยนะครับ การที่จะบอกนะว่าเขตหนึ่งทุกจังหวัดเนี่ย ถ้าพรรคประชาชนเข้าไปเบียดเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ได้ทุกจังหวัดมีเฉพาะบางจังหวัดเท่านั้นอย่างเช่นกรณีนะครับพูดอย่างตรงไปตรงมาเช่นสตูลเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยคะแนนมันทิ้งห่างมากนะครับหนึ่งจังหวัดสตูลหรือแม้กระทั่งกระบี่เองเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าพอไปจะเป็นไปได้อย่างเช่นจังหวัดนครศรีธรรมราชนะเขตหนึ่ง จังหวัดสงขลาเขตหนึ่งเนี่ยไอ้แบบเนี้ยผมคิดว่า เป็นสิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยผมพูดในฐานะที่ดูจากตัวคะแนนและก็ดูจากพื้นที่ที่ไปคุยสอบถามมาเนี่ยผมคิดว่าพรรคประชาชนยังครองในบัตรปาร์ตี้ลิสต์อยู่ส่วนเขตเนี่ยเว้นแต่ซะว่าจะมีการแชร์คะแนนกันอย่างเช่นกรณีนะครับ
ครับ
พรรคกล้าธรรมพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแย่ง กันเองและคะแนนเนี่ยมันถูกตัดกันเองจนพรรคประชาชนเนี่ยเบียดขึ้นมาจากซีกที่ปฏิเสธการเมืองแบบเดิมนะครับเป็นต้นแบบเนี้ยผมคิดว่าสถานการณ์แบบเนี้ยมันต้องขึ้นอยู่กับความว่าการเสนอไอเดียเช่นกรณีนะครับพรรคประชาชนถ้าเสนอแคมเปญใหญ่ถ้ารอบที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณพิธาเนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากในการโหวตของประชาชนใช่ไหมครับสสเขตเนี่ยหรือเขตเนี่ยหลายคนแทบจะไม่รู้จักซะด้วยซ้ำในทางภาคใต้เนี่ยไม่มีใครเป็นแบบเขาเรียกว่า
อืม
เป็นสสเก่าเลยหรือผู้ที่
ครับ
คล้ายๆว่าเป็น popular ในพื้นที่เลยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เลือกจากนโยบายของพรรคและก็คุณพิธาแต่รอบนี้นะครับ
ครับ
ถ้าพรรคประชาชนนะครับต้องการสสเขตเนี่ยต้องเอาไว้ให้ชัดซึ่งวันนี้ผมคิดว่าเขาก็พยายามทำอยู่ก็คือการพูดถึง มีส้มไม่มีเทา
ครับ
นะครับแบบเนี้ยผมคิดว่าถ้ามันแข็งแรงมากแล้วก็จะ ชูนโยบายแบบนี้ว่าต้องการ250สมมุตินะครับ250คนในสภา500แต่ต้องการภาคใต้เนี่ยสักสมมุตินะครับสัก20เขตเนี่ยฮะสสเขตเนี่ยภาคประชาชนก็ต้องพูดให้ชัดว่าต้องการภาคใต้เนี่ย20เขตแบบเนี้ยมันทำให้ประชาชนเนี่ย มีเขาเรียกว่า มีส่วนร่วมและต้องการนายกสมมุติถ้าเขาเสนอแคนดิเดตนายกเนี่ย
ครับ
ผลักดัน นายกของพรรคจากพรรคประชาชนเนี่ยไปเป็นผู้บริหารประเทศแบบเนี้ยผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะของพรรคประชาชนด้วยครับแต่สสแต่แคนดิเดตตอนนี้ผมคิดว่าโอกาสเป็นไปได้ยากครับผม
ครับ
อาจารย์คะอีกหนึ่งพรรคการเมืองนะคะอาจารย์ที่เคยได้เสียงจากภาคใต้ก็คือรวมไทยสร้างชาติรอบนี้มีโอกาสไหมคะอาจารย์
ครับ นี่เป็นคำถามที่ผมคิดว่าสำคัญมาก <laughs> เพราะว่า ไล่ตั้งแต่ปี 62 66 นะครับ เราจะเห็นว่า ณพลังประชารัฐนะครับณปี 62 ก็คือมีคุณประยุทธ์อยู่นะครับพอปี
อืม
66 เนี่ยก็เป็นรวมไทยสร้างชาติซึ่งได้คะแนนเสียงจากภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเยอะรวมทั้งสสเขตบางเขตด้วยนะครับคำถามสำคัญคือครั้งนี้ไม่มีพลเอกประยุทธ์ในฐานะที่เป็นแคนดิเดตนายก
ค่ะ
อืม
รัฐมนตรีแล้วก็ภายในรวมไทยสร้างชาติเองก็ระส่ำด้วยนะครับ ผมจะตอบแบบตรงไปตรงมาตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงรวมไทยสร้างชาติเลย ในพื้นที่ภาคใต้
ค่ะ
ผมคิดว่า เนื่องด้วยเหตุปัจจัย2ประการประการแรกก็คือการที่ พลเอกประยุทธ์ไม่มีนะครับแล้วก็กับความระส่ำในของพรรครวมไทยสร้างชาติประการที่2ผมคิดว่า คู่แข่งทางการเมืองนะครับอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทย ที่เสนอออก ตัวเองมาเป็นแบบอนุรักษ์นิยมนะครับแทนเนี่ยผมคิดว่ามันมีตัวผู้เล่นตัวเลือกใหม่และพร้อมๆกับกันนั้น เราเห็นคุณอภิสิทธิ์กลับมา อย่าลืมนะครับว่าคะแนนหน้าปี
อืม
66 เนี่ยการที่ไม่มีคุณอภิสิทธิ์ในสนามหน้าปี 66 นะครับก็ทำให้หลายส่วนก็ไปเลือก พลเอกประยุทธ์แต่ครั้งนี้คุณอภิสิทธิ์กลับมาถ้า
ค่ะ
พูดกันแบบนี้ ผมคิดว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็คงจะไม่เป็นพรรคหลักในภาคใต้อีกต่อไปหรือแทบที่จะคนจะไม่พูดถึงเลยวันนี้แทบไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับรวมไทยสร้างชาติผมไปอยู่ในพื้นที่ตลอดลงพื้นที่ต่างๆแต่คะแนนตรงนี้ผมคิดว่าจะกลับไปสู่พรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่แน่นอนผมว่าเป็นจำนวนมากกลับไปสู่พรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคนที่อายุ40
เออ
กว่าขึ้นหรือ
เออ
45 ปีขึ้นไป2ผมคิดบางส่วนเนี่ยฮะ ก็อาจจะกลับไปสู่ของพรรคคุณอนุทินก็ได้แต่อย่าลืมว่าคุณอนุทินเองก็ไม่ได้ popular vote ก็ไม่ได้ popular มากในพื้นที่ภาคใต้ถ้าเราดูจากตัวการเลือกพรรคนะครับในรอบที่ผ่านมาฉะนั้นเองโจทย์ที่สำคัญณตอนนี้ผมคิดว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยฮะเนี่ยมีปัญหาภายในของตัวเอง และ
อืม
ครั้งหน้าเนี่ยจะลง 400 เขตหรือไม่เนี่ยจะเอาทรัพยากรมาจากไหนใค
อืม
รที่จะสนับสนุนรวมไทยสร้างชาติผมไม่เชื่อว่ารวมไทยสร้างชาติจะเป็นพรรคสมการหลัก1 ถึง 5ซะด้วยซ้ำ
อืม
ในการเลือกตั้งข้างหน้า
อาจารย์สุดท้ายครับอาจารย์ว่าจะมีการ
นะครับ
แบ่งพื้นที่กันไหมว่าโอเคพื้นที่นี้คุณลงพื้นที่นี้เราลงไม่ต้องมาชนกันจะมีพรรคไหนทำแบบนั้นไหมอาจารย์
ผมคิดว่าไม่ แรกเริ่มผมก็คิดแบบนั้นแรกเริ่มผมก็คิดแบบนั้นแต่พอไปลงพื้นที่จริงๆว่าในสนามจริงๆทุกคน
ไม่มี อืม ครับ
มันเป็นลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งในทางการเมืองผมอยากจะเรียนแบบนี้นะครับ
ครับ
ว่าทุกคนเนี่ยอยากจะแข่งขัน อยากให้แข่งขันหมดการที่บอกว่าจะ คล้ายๆว่าแบ่งเค้กกันไหม จะไม่ส่งลงอะไรแบบนี้นะครับต่างๆเนี่ยผมคิดว่า เป็นสิ่งที่ในสนามทางการเมืองเนี่ยผมคิดว่า เขาไม่ค่อยคิดกันเรื่องนี้เว้นแต่ซะว่า ในจากที่ผมสัมภาษณ์นะ
ฮะ
เว้นแต่ซะว่าจะมีการสนับสนุนทรัพยากรเนี่ยไม่เต็ม
ครับ
แต่ปล่อยให้ลงแต่ ไม่ให้ทรัพยากรอย่างเต็มที่เพราะมีการพูดคุยไป10กันแล้วแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับการเมืองมันเข้มข้นมากนะครับเพราะว่าผมอยากจะทิ้งท้ายนะครับเผื่อได้โอกาสคุยในครั้งหน้า
ครับ
เพราะจุดชี้วัดแล้วก็เราอย่าลืมว่าสนามเล็กที่สุดจะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้คืออบต.
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่จะเลือกตั้งอบต.เนี่ยจะเป็นจุดสำคัญเลยที่พรรคการเมืองกลุ่มต่างๆเนี่ยจะเข้าไปสนับสนุน ทั้งผู้ชนะและผู้ที่ได้อันดับสอง
ครับ
ดังนั้นเองผมกำลังจะบอกอย่างนี้นะครับว่า เพื่อจะตอบคุณอุรชัยคำถามนี้นะครับผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ย สนามการเลือกตั้งเนี่ยหลายคนเนี่ยใส่กันเต็มหมด อย่างเต็มที่เว้นแต่ซะว่า จะมีการขอกันอย่างจริงๆซึ่งก็เป็นโอกาสได้น้อยมากเพราะทุกคนตอนนี้ หลายคนที่เป็นนักเลือกตั้งเนี่ยก็คิดว่าตัวเองมีทรัพยากรและการลงเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่หวังแต่แพ้ชนะแต่ให้ตัวเองอยู่ในสนามโดยตลอดฉะนั้นผมอยากจะชี้เห็นว่าการเลือกตั้งอบต.เนี่ยในรอบที่จะมีการในมกรานี้ที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองเพราะพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยจะต้องไปเอาหัวคะแนนหรือคนที่เป็นนายกหรือคนที่ได้อันดับ2เนี่ยเข้ามาเป็น ทีมของตัวเองสำหรับการเลือกตั้งอีก2เดือนหลังจากการเลือกตั้งอบต.คือเดือนมีนาคม
ครับ
ผมคิดว่าตอนนี้ภาคใต้เนี่ย คึกคักมากในการที่จะ ผู้คนสนใจทางการเมืองแล้วก็จะมีการเลือกตั้งโดยเฉพาะสนามเล็กและไปสู่สนามใหญ่ในอนาคตครับผม
ครับเอาละครับช่วงนี้รบกวนอาจารย์เอกรินทร์เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ